ตัวนั้นตัวนี้คือไม่รู้เลยนะนี่มั่ว
เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเล่นอะไรกันวะ เรายังไม่ได้เล่นเลยเลยไม่ใช่
หมดเลย
อยากรู้ว่ามันมีหลักฐานไหมให้กูหาหลักฐานก่อนได้ไหมเนี่ย แบบนี้เราต้องวางกล้องให้พอดูผีก่อนแล้วก็ไปแอบเลยว่าผีออกไปทางไหนก่อนบอกว่าเบียร์
เอาอย่างนี้ก็ได้นะ เริ่มแรกเข้าไปอ่ะ ถือไม้กางเขนหาที่แอบก่อน
ไม่
พอประตูปิดจะได้แอบจากนั้นนะเอากล้องสามตัวไปวางทีละมุม
กล้องสามตัวไปวางทีละมุม
ใช่แล้วเดี๋ยวรอดูผีล่าว่าผีมันออกทางไหนแล้วค่อยย้ายกล้อง
เอา งี้เอาให้ผีไอ้นี่ก่อนให้ผีล่าก่อนให้พลอยดูก่อนว่าผีมาจากตรงไหน
คือมันมืดมากเลยอ่ะพอแบบดูด้วยตายากมากเลยอะตอนเนี้ย
เออว่ะ งั้นเอากล้องไปวางให้พลอยอันหนึ่งแล้วดูว่าผีมันเริ่มเดินมาจากแถวไหนก่อนดีกว่า
วางมุมข้างๆเต็นท์นี้ก็ได้นะเบียร์เต็นท์แรกเลยอะเต็นท์ข้างขวาอะแล้วหันออกหันเข้าไปหา หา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 หันหาทางต้นไม้อะเต็นท์ขวาเต็นท์ขวาขวาเบียร์ขวา
ได้ยินเสียงรูดเต็นท์
แอบตาม
เสียงรูเต้นก็ กูไปแอบในห้องน้ำแล้ว เฮ้ยเต็นท์ม่วงว่าง หากูไม่เจอหรอก
มุมกล้องได้ป่ะมุมเมื่อกี้พอ
เดี๋ยวนะเบียร์ได้ยินเสียงผีล่าผีเกิดแถวกูด้วยนี่หว่า
พลอยดูหน้าประตูหน่อยเพราะว่าเกิดต้นไม้ว่ะ
ผีไม่ได้ น่า
ไม่ ล่าแล้ว
ที่ล่า
อย่าเปิดเต็นท์นะมึง
มองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยมืดมาก
เกิดตรงไหนนะ
เห็นพลอยไม่เห็น
โรลี่เหรอเดินเร็วทุกตัวเลยเหรอเพราะว่าเรานับเราดูเดินเร็วไม่ได้แล้วอะยกเว้นพวกเจอดีโอเจนอะ
อันนี้เลิกล่าเหรอ
โยนของเขาโยนของตรงกลางนะ โยนตรงกองไฟอะหน้าเห็นป่ะเห็นโยนของป่ะข้างหน้าห้องน้ำกองไฟอะ
กองไฟไป อันนี้ลุงออกมายัง
อยู่ในเต็นท์อยู่ผมเอากางเขนโยนไว้จุดที่ผีน่าจะ
ล่า
ล่า
ไม่โดนเลยว่ะมันเกิด
ใช่ใช่เกิดแถวแบบแถวเต็นท์ของเล่นอะ เต็นท์ที่เป็นเต็นท์ม่วงๆอะ
ใช่เต็นท์ที่ผมแอบอยู่เนี่ย แม่งไม่โดนกางเขนเนี่ยว่ากูโยนกางเขนไว้หน้าเต็นท์เนี่ย
โยนของเยอะมากเลย
อันนี้แบบโฟโต้ไก่ป่ะ
ไม่ถึงขั้นโปรโตไกด์
เฮ้ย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 
ผมคิดว่านะเพราะว่ามันผ่านบางชิ้นก็ไม่ได้โยน
แล้วกูไม่ได้เข้าไปกูแตกกันนะ
กูโยนผิดทางไอ้เหี้ยเขียนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูเขียนโยนไว้ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ หลอกกูทำเหี้ยอะไร เออหลอกแล้ว
ล่า
หลอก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 
หลอกหลอกเบียร์มึงคมเบียร์มึงข่มขู่กูแล้วเนี่ย
อันนี้ลุงวางไม้กางเขนไปแล้วใช่
วางไว้แล้วตรงแท่งม่วงครับเนี่ยเห็นไหมเห็นแท่งม่วงผมโยนไว้ไหม
อ่ะฮะ
ก็คือตรงนั้นนะมีไม้กางเขนอันหนึ่งผมเห็นมันเกิดข้างหน้าเต็นท์ตอนที่ผมแอบอยู่ในเต็นท์เนี่ยน่าจะใช่นะฟังจากเสียงอะ แล้วพลอยก็บอกว่ามันเกิดแถวเต็นท์ของเล่นด้วย
เต็นท์เด็กอ่ะ หลอกลุยแล้วมันออกมาจากเต็นท์แดงตอนหลอกอ่ะ
อ่าฮะ
ลุงลากมาลุงลากมาคอยถ่ายรูป ไม่ทัน
อ้าวแต่เสียงเดินมันยังเดินมาหาผมเลยนะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ผีดับไฟเบียร์
กลับไปอีกแล้วอ่ะ กราฟสูงอยู่นะ
อีเวทให้ก็บอกว่าเนี่ย
น่าจะต้องแอบก่อน
อันนี้เบียร์แอบรอเขาล่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่รอไล่อีกรอบ
น่าจะใกล้ล่าละ
งั้นถ้าเกิดมันไม่ล่าเบียร์ทีกูจะตอบแบนทีนะ
ทีนี้กล้องใครเบียร์ถือกล้องไว้เหรอเบียร์ระวังโดนล่อหรอก ทำไมเขาไม่ล่า
ก็นั่นแหละถ้าเกิดมันไม่ล่าเบียร์ทันทีเนี่ยกูจะตอบแบนทีจริงอะ
แห่แห่เบียร์
โอเคไง
แห่เข้าไปในกล่อง ขยันหลอกไอ้เหี้ยเนี่ย
ล่าแล้วล่าแล้ว ล่าจริงล่าจริง
เกิดอยู่ข้างนอกอ่ะข้างหน้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่ดูกางเขนหรอวะกางเขนวางอยู่หน้าห้องน้ำนั่นน่ะ เดี๋ยวนะไม่มีใครลากผีนะผีเดินมาหาเหรอ เออวะ พลอยทำไมผีเขาเหมือนพยายามจะเดินมาหาผมเลย
ถ่ายขนาดนี้แบบใกล้มากยังไม่ติดอีกเหรอ
กูคิดไปเองไหมเนี่ย
งง
ผีมันพยายามเดินมาหากูไปเนี่ย
เออเบียร์เอาวางต้นไม้ก็ได้เบียร์วางตรงต้นไม้แล้วหันเข้าไปทางพวกนั้นอ่ะ เก็ตปะ วางกล้องอ่ะ
ขอไปแอบอีกรอบก่อน
โหมุมที่เบียวมันไม่ได้รู้อะไรเลย
ไปเว้ยใจเย็นสิเว้ย
เออพลอยเราเรื่องเบียร์เขาพยายามแอบอยู่
ลุงไปย้ายดิ
ไม่
พี่กลัว
ขี้กลัวดิแม่งหลอกไม่หยุดเลยเนี่ย ให้เบียร์แอบก่อนรอมันล่าทีเดี๋ยวผมเข้าไป
แต่ตัวนี้เขาไม่เน้นล่านะเขาเน้นหลอกอ่ะเขาหลอกบ่อยมากๆเลย
เออเขาหลอกบ่อย
อ๋อแล้วก็เบียร์โอนี้เมื่อวานพอเจอกับลุงอ่ะ นี่โอนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นร่างเนื้อนะรับประกันได้
ล่าแล้วเบียร์ล่าแล้ว อ๋อไอตัวที่หลอกผมในห้องซักรีดใช่ไหม หลอกร่างเงาสีดำไม่อันนั้นเราวัดไม่ได้ว่าเผื่อมันล็อกพลอยอยู่งี้อาจจะหลอกเป็นร่างเนื้อเฉพาะพลอยอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เกี่ยวเบียร์บอกว่ามันจะเป็นร่างเนื้ออย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
ไม่ว่าจะหลอกแบบไหนก็ตามต้องออกเป็นร่างเนื้อ
อ่าฮะ
ดูมันโยนดิ
เออโยนเยอะจริง เลิกล่าเบียร์เลิกล่าเลิกล่าเลิกล่า ไม่ออกมาจากหน้าห้องน้ำอยู่ดีปะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ออกมากระแตกข้างๆเต็นท์แดง
หลอกเบียร์เนี่ย หลอกเบียร์เหรอเออหลอกเบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะ เออโอเค กราฟอย่างหนา ล่าแล้ว
ลุงพอวันล่าเสร็จลุงย้ายกล้องนี้พอหน่อยนะ
มา ห้องไหนครับ
ข้างข้างเต็นท์ข้างหน้าบ้านเลยเนี่ย ให้หันไปทางโซนนั้นอะโซนที่ผีออกอะ
ข้างข้างเป็นอ๋อกล้องข้างหน้าที่เรามองอยู่ใช่ไหม
ใช่กล้องนั้นเลยที่พลอยมองอยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้รอมันล่าเสร็จก่อนนะ
บัญชีว่ะ เลิกล่าอย่าง
เลิกแล้ว
เขาว่าบัญชีว่ะ
อ่านไปทางนู้นน่ะเหรอแบบนี้ได้ไหม
อ่าแป๊บนึงนะ คือลุงวางกล้องทับที่เบียร์เลยอะ พลอยหมายถึงเนี่ยเต็นท์ตรงข้างหน้าเราเนี่ยตรงประตูนี้เลยอะ
อ้าว
กล้องประตูเนี้ย
อ๋อ
เออเอาหันแค่หันเข้าไปข้างในอะ จากที่หันไปทางนั้นหันเข้าไปข้างในเฉยเออ
อ่ะฮะเฮ้ยเหี้ย
ใช่เพราะมุมที่ทุกคนวางตรงนั้นมันดูแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผีออกตรงไหน
โอเคโอเคโอเคอันเดิมผมต้องไปย้ายอันเดิมกลับมาใช่ไหม
อืมอันเดิมเอาไว้ตรงไหนก็ได้ลุง
อ๋อโอเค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 แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผีมาเดินผ่าน motion ตรงต้นไม้
ผีล่าอยู่ปะ
ไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่า
ไม่ล่าไม่ล่าอันเนี้ยล่า
ล่าแล้วล่าแล้วล่าแล้ว
โอเคผีออกตรงโซนนั้นจริงๆโซนข้างนอกไม่มีข้างในเลย
ออก ใช่
ตรงไหน
ก็ข้างหน้า โซน โซนเต็นท์เด็กอะ ข้างหน้าโซนเต็นท์ข้างหน้าเต็นท์เด็กอะ วิ่งเร็วเหมือนกันเป๊ะทุกรอบ
อืม
มันไม่ได้ choice อะไรจริงๆเนาะ ตอบไม่มีมันหรือมันไม่จงใจไม่ให้ choice วะให้เราตอบเอา
ให้ดูพฤติกรรมผีเอาเหรอ
ได้
อืม
เบียร์เบียร์วางกลางเลยไม่ต้องวางหน้าต้องไม่ต้องวางหน้าเออวางกลางไปเลยใช่ตรงนั้นแหละ ล่าล่า
หลอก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 
โอเคโอเคโอเค เขาหลอกเบียร์อีกปะ หรือหลอกลุงลุงไม่เข้าแล้วนะเบียร์
หลอกเบียร์ครับผมยังไม่ได้เข้าเลยหลอกเบียร์นั่นแหละ
ลุงไม่กล้าเข้าแล้วอะเบียร์ดูดิ
ผมเข้าไปย้ายของผมเห็นเบียร์แล้วเบียร์ระทึกมากเลยยังไม่อยากเข้าเลยตอนนี้กลัวมากเลย
ลุงอย่าเพิ่งรีบเข้านะให้มันล่าก่อน
อ่าฮะโอเคโอเค
เขาโยนอะไรครับ
ใช่เขาโยนของหน้าเต็นท์ม่วง
ผมกลัว กลัวโดนคนมาแซวแบบในเบียร์บอกเลิกตายทีอะไรเงี้ย
เออเบียร์เลิกตาย
ล่า
ล่าเบียร์
อืมเกิดหน้าเต็นท์ม่วง
ไม่โดนกางเขนด้วย
ใช่
กางเขนเบียร์วางไว้ตรง ดอทใช่ไหม
วางไว้ตรงหน้าห้องน้ำ
ถ้าบัญชีมันก็น่าจะกว้างไม่ใช่หรอวะ
อ๋อ เออบัญชีน่าจะโดนกางเขนไปแล้ว บัญชีน่าจะกว้างพอเดมอนเลยมั้ง
หรือเบียร์จะย้าย มาลองย้ายมาตรงเต็นท์ม่วงแทน ไม่ก็วางสองทางอะ
ไม้เขียน ไม้เขียนของลุงอยู่ตรงไหนอะ
ก็ตรงที่เดิมที่วางแท่งม่วงอ่ะ
โอเค
ไม่เอา
เขาเลิกไล่
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เอากางเขนอันนึงวางข้างหน้าเต็นท์ม่วงก็ได้
Are you here? Are you here? ตอบ Spirit Box Spirit Box
เออมี choice สินะ มันเหยียบเกลือใช่ปะ
Spirit Box ไม่รู้ดิผมไม่ได้ดูมองไม่เห็น
มีใครโรยเกลือปะ
ผมโรยไป9 ขวดแล้ว โรยไป9 ขวดแล้ว
น่าจะเหยียบนะ
เหยียบมั้งปะ
ไม่เห็นเลยดิมอง
เหยียบเหยียบนะกล้องดูน่าจะเหยียบนะ
อ๋อโอเค
มันไม่นูน เล่นกว้างอยู่นะเล่นยันเต็นท์นี่เลยเต็นท์ทำอาหารอะ
เดินกว้าง แห่เบียร์
มันเขียนไม่ใช่ปะ มันเขียนไม่หรือเขียนหนังสืออะมีอะไรขยับตรงนั้นอะ
ผมไปดูให้ เออเขียนหนังสือเขียนหนังสือ go waiting go waiting เฮียแล้วเอาผีหลอกเฉยๆไอ้ล่าจริงเฮีย
มาเจอเบียร์ในกล่องใหญ่เหรอ
ไอ้เย้ยลืมเก็บกล้อง
เฮ้ยตายคนวะสงสัย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่เห็นก็เฮียแล้ว สวัสดีไอ้น้อง
มันลังเล poltergeist กับสปิริตอะ แม่ก็น่าสนใจนะทุกคนเขาปิดไฟสองครั้งปะ
ใช่ตัดไฟตัดไอ้นี่เลยค่ะไอ้ generator เลย
แก้พลอยแล้วกัน
งั้นผมเอาแม่แล้วกัน
โอเคอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันหาหลักฐานได้
ใช่หาหลักฐานได้สองหลักฐานเลยเมื่อกี้อีกหลักฐานหนึ่งหาไม่ทันแตกก่อน
เออแต่เราซวยเราไม่เจอออกกระดอดเลย choice ง่ายๆเราไม่เจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ที่แม่เดี๋ยวพ่อพลอยไม่เห็นออก
โมลอย
บ่อยว่า
เมื่อกี้มี
What
choice Moroi นะถ้าเกิดว่าติ๊ก Moroi ต้องขาดอะไรนะ
freezing
ไม่ฟรีแสดงว่าห้อยสอง choice เหรอเพราะทุกคนเดินอยู่ตรงนั้นอร่อยนะมันไม่ฟรีนี่
ใช่ป่ะโมลอย
มันมืดอ่ะมันมืดอ่ะเขามองไม่เห็นควันอ่ะ
โมลอย โมลอยโมลอยต้องมี freezing ป่าวะจำไม่ได้นั่นนะ
อ้าวแล้วพูดทำไมอ่ะ
ก็จำไม่ผิดเมื่อวานเจอ Moroi ก็เป็น freezing นะ
Freezing freezing
เออ
spirit box ghost writing freezing แต่ว่า freezing มันไม่ออกใครเลยนะควันอ่ะพอดูในกล้องอ่ะ
โอ้ เออ
คือต่อให้เบียร์ไม่เห็นนะแต่พอมองกล้องอ่ะพอจะเห็นควันที่ออกมาจากทุกคนไง
เรา ไม่เรา
เวลาดูกล้องอ่ะ
ต้องห่อปะ
เออ
ต้องห่อไหมเวลาเดินผ่าน
ไม่รู้อ่ะ
เออนั่นแหละดิ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าสองหลักฐานแล้วกัน
อืมอาจจะเป็นสองหลักฐานแต่คือหาได้ชัวร์